อ่าเริ่มเลยครับทางเครื่องเริ่มเลย ยับมาอีพอยับมาอย่าไปฟอดไฟไฟไปนั่นยับออกมา ธงแดงลงธงสีเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูม เทพพนมจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ถอดเร็วไปหน่อยนะ ถอดเร็วไปหน่อยแต่ก็ไปได้ แต่องศาอย่างโน้มนะครับองศาอย่างโน้ม เดินทางไกลนะครับบางนี่เดินทางไกลแน่นอน ถอดเร็วไปหน่อย โอ้ยมันหนีไกลไฟไปเนาะข่อยยังแนมยาก ล่างไปลูก ฝาหัวเปิด โอ้ยทางหน้าเมียมงูก็สิออกพ่องู ทางฐานบังไฟของใหญ่ก็สิออกมาพ่อของใหญ่ หมุนตักตีวงกับแกครับช่วงแรกนะครับหมุนหลอกไปจัดอยู่เด้อ ลังเลย ถอดเร็วโพด หมุนรอบไปจัดนะครับ ยังหมุนรอบเร็วอยู่ แต่ถือว่าประคับประคองหางได้ดีนะครับประคับประคองตัวได้ดีดอกด้านขวานะครับมุมฝาขาวๆนะครับฝอยๆครับ ควรยังติดทางยอดบางๆนะครับ